สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซ่อมนะครับ อาการซ็อกเก็ตแตกนะครับ เกิดจากลูกค้าซื้อจอมาเปลี่ยนเองนะครับ แล้วก็กดไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับทำให้ซ็อกเก็ตบนบอร์ดแตกนะครับ แบบนี้นะครับ อาการแบบนี้ซ่อมได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ มาดูขั้นตอนการซ่อมกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องมีซ็อกเก็ตแท้ๆนะครับซ็อกเก็ตดีๆนะครับ แกะออกจากบอร์ดเก่านะครับ คราวนี้เราก็ได้ซ็อกเก็ตนะครับ ที่มันตรงแบบนี้นะครับ ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ วิธีการเอาออกเราจะไม่สามารถใช้ความร้อนเป่าได้นะครับ เพราะตรงนี้เป็นบอร์ดสองชั้นนะครับ ต้องใช้หัวแหลงในการเอาซ็อกเก็ตเก่าออกนะครับ
Got the chrome, hit the zone, hit you on my time, my fist the road.
คราวนี้มาถึงขั้นตอนการวางนะครับ
Had I known speed to the top, no drop.
ต้อง ใช้ฝักช่วยนะครับ
What you gonna do won't stop.
เมื่อซ่อมเสร็จแล้วนะครับ จะขยายภาพให้ดูนะครับ ทุกขาจะต้องติดสนิทแบบนี้นะครับ ตัวซ็อกเก็ตจะต้องไม่มีการละลายเกิดขึ้นนะครับ ฟองน้ำนะครับ ใส่คืนให้ เรียบร้อยนะครับ
Just like that, I'm right here like a taillight flash.
เนียนกริบเหมือนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลักษณะหน้างานเมื่อ
Gracious like a whale in that.
ทำเสร็จแล้วนะครับ
Kiss when I win and my wheels in that.
ซ่อม เสร็จนะครับเรามาเช็คหน้า จอกันนะครับ
Push to extreme, I don't fall back offensive with the counterattack.
ทัชสกรีนเป็นปกติ ทุกจุดนะครับ แล้วก็
You may like that, I was made like this, don't miss.
หน้า จอติดเป็นปกตินะ ครับ
Ready to win, ready to risk.
สนใจซ่อมอาการนะครับ
Battle of the minds, let the games begin.
ทำซ็อกเก็ต แตกนะครับ แล้ว
Uh,
จอไม่ ติดนะครับทักร้านทีทามโมบายได้เลยครับผม
people jump in.
สวัสดีครับ